สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราก็จะมานำเสนอขั้นตอนนะครับ ของการขยายพันธุ์พืชโดยวิธีการ ปักชำนะครับ เหมือนเดิมนะครับเนื้อหานะครับ เกี่ยวกับภาคทฤษฎีนะครับ ผมก็ลงคลิปไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเป็นส่วนเนื้อหาของขั้นตอนการปฏิบัตินะครับ การขยายพันธุ์พืชโดยวิธีการปักชำสมาชิกก็ยังเป็นแก๊งเดิมของผมนะครับ น้องนิชนัน น้องสรัญญา แล้วก็น้องแฮนิทูส่วนตากล้องเป็นน้องเกวลินนะครับ เนื่องจากเราจะต้องไปตามหากิ่งพันธุ์ก่อนนะครับ วันนี้เราใช้กิ่งพันธุ์อยู่ 2 ชนิดนะครับ เป็นกลุ่มของไม้ประดับนะครับ ก็คือกิ่งของต้นชบาแล้วก็ต้นโกศลเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เราไปหากิ่งพันธุ์ที่โรงเรียนนี่แหละครับ เชิญไป เดินมาไม่ไกลแล้วก็เจอเลยครับเห็นไหมครับ ต้นชบา นี่ไหนๆเราก็ต้องมีการตัดแต่งกิ่งอยู่แล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการ เสียทรัพยากรเราก็ตัดมาเลยนะครับ เลือกกิ่งที่ ตัดไปก่อน ที่เราอยากจะได้เลยแล้วกันสมมติเราอยากได้กิ่งไหนเราก็ตัดกิ่งนั้น ตัดไปสักประมาณ5กิ่ง 5-6 กิ่ง ครับ ประมาณตรงนี้เพราะยังไงเราก็ต้องตัดแต่งกิ่งมันอยู่แล้วนะครับ เอาไปสักประมาณขนาดนี้น่าจะพอ1กิ่ง เลือกก่อน วิธีการเลือกนะครับ เดี๋ยวลินมาซูม ควรจะเลือกกิ่งที่นะครับ นี่เห็นไหมครับ มีสีน้ำตาลนะครับ กิ่งนี้จะอ่อนไปนะครับ สีนี้จะอ่อนไปนะครับ ต้องมีกิ่งที่มีสีน้ำตาลนะครับ พอตัดแล้วนะครับ มันจะแตกต่างกันตรงไหน เดี๋ยวดูนะครับ มันแตกต่างกันตรงที่เห็นไหมครับ ตรงนี้จะไม่ค่อยมีเนื้อไม้นะครับ แก่นของไม้ ส่วนนี้เห็นไหมครับ จะชัดเจนเลยนะครับนี่ แก่นของไม้นะครับ แล้วก็เปลือกไม้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราไปค่อยว่ากันที่หลังในห้อง ตอนนี้เราก็ได้กิ่งชบาแล้ว เดี๋ยวเราไปตามหากิ่งของโกศลมาตามครูมา โกศลไม่ต้องไปไกล เดินอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับ นี่ต้นนี้เลย ตัดไปเลย มันยังไงก็ไม่ตายนะครับ ตัดมาเลยครับ เอาไป3กิ่งนี่เลยกำลังดี เหมือนกันนะครับ ควรจะเลือกกิ่งที่มีเนื้อไม้เห็นไหมครับ แยกกันชัดเจน ได้แล้วอ้าว ให้ลูลูไม่ใช่ให้ สรยาถือ เดี๋ยวเราได้กิ่งพันธุ์แล้วครับ ตอนนี้ที่เราจะใช้คือต้นชบานี้นะครับ กับต้น โกศลอันนี้เดี๋ยวเราไปพบกันที่ห้องเราเลยนะครับ ไปเลย ตอนนี้เรากลับมาที่ห้องแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการขยายพันธุ์นะครับ โดยวิธีการปักชำให้ทุกคนดูนะครับ โดยวันนี้อุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมีอันดับแรกนี่วัสดุปลูกนะครับเหมือนคราวที่แล้วเลยเตรียมแล้ว เอาดินใส่กับถุงดำไว้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ เราจะทำประมาณสัก10กิ่งอย่างละ5กิ่งนะครับให้เป็นตัวอย่างพอนะครับ2คือกิ่งพันธุ์ เป็นไม้ประดับนะครับตอนนี้ก็จะเป็นต้นชบากิ่งนี้ต้นชบานะครับ ส่วนอีกชนิดหนึ่งจะเป็นโกสนเลือก2ชนิดนี้เพราะ1ง่ายแล้วก็ขึ้นเร็วนะครับต่อมาอุปกรณ์ให้ความชื้นของเราก็จะเป็นกระบอกฉีดน้ำนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับกรรไกรตัดกิ่งนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับเมื่อเราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการ คัดเลือกแล้วก็เตรียมกิ่งพันธุ์คัดเลือกไม่ต้องสนใจแล้วเราคัดมาแล้วตัดมาเรียบร้อยแล้วความแก่อ่อนนะครับอันดับแรกคือไม่แก่ไม่อ่อนเกินไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำมาตัดตกแต่งนะครับให้ได้ความยาวและรูปทรงกิ่งที่เหมาะสมนะครับอันดับแรกนะครับ ตัดความยาวประมาณเท่าไหร่ประมาณ 4-5 นิ้วนะครับผมก็จะตัดประมาณนี้ 4-5 นิ้วนะครับ ตัดนะครับ 4-5 นิ้วนะครับ ตอนนี้ 4-5 นิ้วนะครับ 4-5 นิ้วประมาณ 4-5 นิ้วเอา5กิ่งพอนะครับ5กิ่ง 4-5 นิ้ว5กิ่งชบา5กิ่งโกศล5กิ่ง อันนี้ได้พอดีพอดีอยู่แล้ว อันนี้ได้มาแล้วครับ5กิ่งนะครับต่อมาเมื่อตัดด้วยความยาวที่เหมาะสมมาแล้วเรามาทำการตัดแต่งกิ่งนะครับให้เป็นรูปทรงที่ สวยงามตัดกิ่งที่เป็นแขนงออกก่อนนะครับ ตัดกิ่งที่เป็นแขนงออกเอาลูกถือตรงไหนปักเราทำตรงนี้ไว้เราจะปักลงด้านนี้นะนี่ ลูกถือว่า นะครับ กิ่งที่2นะครับอันนี้ง่ายเลยไม่ต้องอะไรมากตามแหลมพอนะครับ ตัดตัวนี้ออกนะครับ ต่อมากิ่งนี้แต่งเยอะหน่อยนะครับ ถามว่าทำไมต้องตัดนะครับออกหมดนะครับเพราะว่าอะไรครับพอเราตัดเสร็จแล้วนะครับเราพอรากออกปุ๊บเขาจะแทงยอดตามตาพวกนี้นะครับเราจะได้รู้ว่าต้นไม้ที่เราปลูกมันรากงอกแล้วนะครับถือไว้ก่อนลูกแต่งกิ่งที่ต่อไปเลยนะครับ ตัดออกให้หมดนะครับ ครับ ทำแหลมเอาไว้นะครับได้ประมาณ5กิ่งแล้วนะครับ นี่ เตรียมชบาเสร็จนะครับ5กิ่งนะครับโกศล5กิ่งโกศลที่ง่ายเลยเราเลือกมาแล้วนะครับ วัดความยาวให้ได้เหมาะสมประมาณ5นิ้วนะครับ1กิ่ง2กิ่ง3กิ่งโหได้ตั้ง3กิ่งนะครับ กิ่งนี้อาจจะ อ่อนไปสักนิดแต่ใช้ได้อยู่นะครับเราตามตำหนิไว้ว่าอันไหนคือที่เราจะปักไปทำแหลมๆไว้นะครับนี่จะได้ไม่งง นี่กิ่งโกศลให้น้องนิชนันถือไว้ก่อนนะครับ5กิ่ง ความยาวประมาณนี้วัดไปแล้ว5นิ้ว 4-5 นิ้วนะครับจะสั้นกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ผมชอบประมาณนี้ นะครับ ตอนนี้ขอหนึ่งเราก็ได้กิ่งพันธุ์ที่เราทำการตัดแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมด5กิ่งนะครับเดี๋ยวขออันนี้ไว้ข้างๆก่อนนะครับ 5กิ่งนี้นะครับเป็นชบา5แล้วก็ โกศล5นะครับต่อมานะครับเราจะทำการปักชำลงไปในวัสดุปลูกที่เราเตรียมนะครับดูยกมาลูก ยกมาวางตรงนี้เลย วิธีการปักชำนะครับวิธีการปักชำนะครับ การปักชำนะครับต้องให้ความลึกเหมาะสมนะครับถามว่าความลึกเหมาะสมคือประมาณเท่าไหร่เศษ1/3นะครับหรือครึ่งหนึ่งก็ได้แล้วแต่นะครับปักไปเลยง่ายมากปักเข้ามาตรงนี้นะครับนี่5กิ่งปักไปเลยนี่
Nasıl yani?
นะครับ5กิ่ง5กิ่ง อีก5กิ่งนะครับเป็นโกศลอันนี้ครับปักมานะครับ สูงเกินตื้นเกินไม่ดีเพราะอะไรถ้าสูงเกินล้มง่าย และถ้าตื้นเกินจะล้มง่ายนะครับเนี่ยล้มง่ายนะครับแต่ถ้าลึกเกินความชื้นเยอะเกินรากเน่านะครับ ประมาณนี้กำลังดีนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปรดน้ำให้ความชื้นนะครับ อันนี้สมมุติเนาะแต่จริงๆแล้วเอาไปวางเลยแล้วก็เอาน้ำรดเลยรอจน มัน ยอดมันขึ้นนะครับแล้วก็ รากมันงอกออกมานะครับเราก็นำไปปลูกลงในแปลงนะครับหรือลงในกระถาง ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะรอจนมันงอกเราจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนปักชำครับตอนนี้แทงยอดมาบ้างแล้วเห็นไหมครับ นี่ครับผม